สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สิพามาเอาของผมเด้อค่ะเด้อพูน พูนทงนา หม่องที่เฮาหากบ แต่แนมผักกระเด้าไว้แล้ว
เฮา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อุ้ยมนกับมานำ ยายมน ระวังน้ำเด้อ มาครบทีม น้ำทีมเลยเด้อลูกบีตียาย
อีกอันหนึงที่ส่งไปทางไกล
มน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 มานี่อุ้ย มานี่อย่าไปกลางหนทางรถสิมา มา อุ้ย ไปแล้ว
มน
เฮงแต่เฒ่าหลงหลงลืมลืมเอาเถอะเอิ้นเถอะเฮ้ย
มันสิไปเหี่ยวไว้แต่มันหลงบ้านนี่มา
มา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  <laughs> น้อยายมน ชมทงชมทาบรรยากาศ มันนอกตอนนี้บ่ายสาม บ่ายสามประเทศไทยอันอากาศกะเย็นๆอยู่ พอดีพอดี ลม โว้ยโว้ย มาพักกระเด้าเด้อตาท่องบ่ได้เอาพักแวนโอ้นั่นพักกระแยง อู้บอกมาแล้วก็อดบ่ได้คือกันได้นี่พักกระแยงกำลังไอ้ออกดอก ไอ้โอ้ งานทำพักกระแยงหลายๆ พักกระแยงกระดอกสีม่วงคล้ายๆพักลืมผัว แต่บ่ขายตรงที่หอม หูแล้วพักเอ่อพักลืมผัวกินคือหยังกินคือผักกวางตุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ผักลืมผัว อันนี้ผักกระแยงไปๆกับหูเนาะ สสรุปเหลือบ่ยังบ่ ฮะ
ตัวมันอยู่เดียว
มัน หากว่าเขาเอาไปขาย โอ้ยมนแนมก็บ่เห็น อุ๊ย พามาเอาผักกระเด้ายังสิไปหากบอยู่ เด้อพี่น้องมาผักกระเด้าไปแจว แจวสมบักฮุง
มาเดียวมา ไอ้เฮ็ดหยังก็บ่ได้จังซี่วะ เราก็เก็บเรื่องเดี๋ยวก็ต้องบอก
ไหน
บ่เอาแนวซอยมา
โอ้ยเกี่ยวบ่ได้ได้นี่ต้องเฮ็ดแม่น
เออ
เอาเกี่ยวก็เอาเกี่ยวห่างเนาะวีดเนาะ
ฮะ
ว่าแต่จังไดดึก เกี่ยวก็บ่มี
ว่าบ่ได้เลย
ขอมันก็ขอห่างแต่ขอนั่น
ได้มาแล้วจังไดก็ต้องได้เด้อ
เอาคนขาตาเฮา ผู้ใดสิไปเก็บได้หลาย
<laughs> ว่าแต่เกี่ยวบาดมือเกี่ยวคือเขาขี้เมียง
เกี่ยว
บ่มีหอดคม
เกี่ยวกับยามคุ้ม
น่ะ
อือ
จังหวัด
อุ้ยแต่ท้อง
อ่าตาทาง
น่ะ
เออนี่งามอยู่พี่น้องงามงาม
นี่ล่ะอันน้อยๆจังซี่ล่ะ
แซ่บดีเนาะ
พอละค่ำเลย
อืม งามดี
โอ้ยายเลิศเก็บนำบ่ทันนี่นี่หาบ่เห็นนี่นี่
เออ
ผักกระเด้านี่ส่งทางใดนี่
สงสัยล่ะ
จงกระบี่ครับ
ส่ง ส่งมาให้ไผ
ส่งไปให้เพื่อนครับ
เปื่อนอยู่กับบีเปื่อนบ่าววิทย์
เกี่ยวเข้า เกี่ยวข้า
ฮะ
นั่นตีคือเอาอีก
บอกผมมัดแน่นอยู่ดิตาทอง
ผู้ใดสิมาแบ่งไปแจวกะ
เออ
อุ้ยโอ้
ขางก็ทั้งอ้อมดีนี่เฮ้ยลูกวิทย์
ผมมัดแน่นอยู่
ตาท่องได้ล่ะเราเฮ็ดหล่น <laughs> เออ
นะเอาแต่ลูกวิทย์ดิ
นี่คนผู้ดึง
นั่น
มัมมกมกมัมมัม
นี่ไงโพด
ต้องขึ้นตะท้องพุ่นพุ่นงาพุ่นตะท้อง พ่อใหญ่ๆ
ผู้สั้นได้ยิน
มามาสิคืนเอง
อุ้ย ให้ลูกวิทย์ที่
นี่มันมีแต่หม่องนั่งนี่นี่ตะท้องขึ้นไป
มนก็บ่เจ็บ ตีมานักรถคือ เบิ่งทีละ จักเจ็บพักกันเด้าจักไปตบอีหยังนี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้
เจ็บเลย มันเป็นยังจะมันหลุดหมดจังวะ
กูสิรู้
ผ้า ผ้าในย่างใต้ก็ยังใส่อยู่เนาะยายโอ้ย อันข่อยซื้อให้มันเบิดล่ะติ
หมดแล้ว
โอ้ย
ใต้เปียงเนาะ
ใส่เปียงอีหลี
มันเป็นยังจะมาหลุด
รู้ที่นอกก็ย่างมันเสียเบิด
แสดงว่ายายเลือดนี่เอากางเกงในมานุ่งนำแม่นบ่เอ้ยมามาใส่เป็นเสือแทน
มนุษย์ บอกก็บอกผิดบอกถือเนี่ยสิว่าอยู่ก็ยายเลิศเสื้อเบิด แต่คือจังเพิ่นเว้าว่า
เก่งในมัน
อีมนเฒ่าต้นอ้วนเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิว่าอีมนอ้วนต้นเฒ่า
ยังว่าลงหน้าลงหลังหมด ให้ตาท้องจับกบก็ว่า เก็บเก็บพอละ
เก็บเพิ่นว่าแต่เก็บเห็ด
เออพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเป็นยังเสานี่
งามบักใหญ่
มาเด้อพี่น้องมาไปกินเด้อนี่
เอาไปแจว
โอ้ย
เออ
บ่พอแต่บ่พอแต่โดยดิน่ะ
นะ
โอ้ยกินดีคักสะดวก
ดีตัวแต่มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้อหัก ขากล่องเหาะกับเมื่อยบางหนึ่งข้อ
ให้ให้ลูกวิทย์กับตาอันหนึ่ง
ขับแมบเลย
ลูกวิทย์เอามา
เอาอีก
ผู้ใดหวัง
เหมือนเหมือนขายแขนเหรอ
เย้ เย้เลยจะไปเห็นหยัง
ไปดังไผ่ดังดี
โอ้ ย
ของควรหัวไป
ของควร
นะ
ล้วนล้วนๆว่าไม่กระเดา
เออ
อุ้ยบ่แม่นบ่ควรได้อุ้ยเห็นแต่เขาแกะคนเฒ่าที่กี่ก็เอาแบบนี้อยู่เว้ยอุ้ย
เออแมนอยู่คนเฒ่าตะกี้
ให้เก็บแล้วไปแกะไว้มันกกไม่กกไหล
เพิ่นเอาเพิ่นเอาเปลือกไม้จีกไม้ยุง
กระดังดีอยู่
สมัยโบราณนั่น
ดังดี
ว่าสั่นพูดเอาเปลือกหน่วยแดงคุณจะมัน ดังลูกดี
ตัวนี้ก็ลูกดีคือกัน
เฮ้ยลูกขวน
มันควร
เหม็นสับ
อันนี้ไล่ยุ่งไผแน่อยู่
เหม็นสับเลย
ล้วนล้วน
อืม
นะ พวกเอาไป ถุมยามหนาวเนาะ
สุมยามหนาวมันก็ควรไล่กันตีเนาะ
ปีนบ่ได้หรือ
นะ
ออกพักเรา
เอาตาท้องเพิ่ไปเบี้ยวหายจ่อยเอาลูกชายน้ำกลนไปอีกล่ะ ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปใหม่ๆบาวีดมา ตาท้องขึ้นพักกาม บาวีดบื้นกระตาบกระตาบน้ำกลน
ตะห้องขึ้นจังไหนนี่
<laughs> มึงอันกี่โพนกับตั้มอันนี้ละ
กูว่ามันบ่ได้มันบาดไปเชื่อกู มันบ่แม่นของแนวแม่น
คือว่าเอามีดมานั่งมา
โอ้ย
มาแม่เอ้ย
เห็น
มีหยัง
คือไปบ่ได้เลยนะ
มันสั่นพี่น้อง
เออ
อุ้ย
แต่อยาก
แต่ว่ามีกะมีแต่งาใหญ่ๆอยู่
เดี๋ยว มาแม่เอ้ย
มีหยังเยอะ
มานี่จะฆ่านะ
มีขอดนี่
เร็วๆผมจะว่านี่สู้ฟัง
เฮ้อ
เหยียบเหยียบแม่บ่
โอ้ย
แต่ท้องเราจับหม่องไหนวะ
เอาขึ้นได้ละทีเอาเอาลูกชายเจ้าสวยเลย
มาแม่เอ้ย
ยัง
มันไปบ่ได้
โอ้ มันกอดเลย
จะไปกับเอกก่อนเลยวะ บ่คือบ่คือบ่คือ
มันนี่จะฆ่านะผมบอกนี่สู้ฟังเร็วๆ
บอหุ่นตะทองแล้วนี่ โอ้ยหอดทีบได้ล่ะ จับบังนมมันแล้ววะ
จับเราไปจับหม่องไหนอีกมานี่
แต่ถ้ามองตึก
ปูดปูดมันบ่
พูดพูด
ปูดปูดนั่น
โอ้ยเมื่อยใส่เด้
รุดรุดไปจากก้นแห้งแล้วที่
โอ้ย
มา
โอ้ยโอ้ย
เยอะเลยผมยืมหลังเนี่ย
โอ้ย เป็นบาตี
เดี๋ยว เดี๋ยวผมใส่ขึ้น
โอ้ยเมื่อย เมื่อยใส่
มันโน่ๆนะทีละมันมันลุบลุบ
มันเจ็บ
ไปเหยียบแต่ว่ามันเสมอ
จับดีๆเด้อพี่
มันที่เจ็บไปใส่
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามก่อน
หนึ่ง สอง สองครึ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผมได้สองครึ่งหนึ่ง
อุ้ย มองจับอยู่ใส่
ก็นมอย่างนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ได้มองนก
โอ้ยมันขัดพุ่งเหรอ โอ้ย โอ้ย
บอกว่ามองนมมองนมมันยัง
ตาท้อง ตาตาตาท้องผมไปไม่ดอก
เพราะว่าจับมองนมมองนมมัน
มันไปบ่ได้อีหลีมัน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 ไปต่อบ่ได้เลย
มันยังมันไปต่อบ่ได้
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวนะโอ้ยสิลงก็ลงบ่ได้
มือ โอ้
ที่ข้องคือต้นไม้ว่าไหนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยตัวทองไปเลยสามสี่รอบละ
โอ้ย
โอ้ยเมื่อยใส่
ไปไปบ่ได้ดอกพี่น้องผมไปบ่ได้
เมื่อยจะคอยได้นอนทายแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ได้แล้วกระตาหนึ่งหมันๆค่ะพี่น้องหมันๆรัวๆไปเลยมือนี่ อืม
แน่
อืม
ยังกอดเฟื่อ
ยังว่าตอยเอาจังมันสิบ่อันนี้ เนี่ย
ลีเลือเฟื่ออยู่นั่นแหละ
โอ้
แต่มันหักออกของมัน โอ้ยหนอ
อุ้ยเหงื่อแตกเลย
ก็เหี่ยวแต่โอ้ย น้ำไหล น้ำไหล โอ้ย
โอ้ไปบ่ได้ดอกตาท้อง
โอ้ย
มาเบิ่งกบขึ้นต้นไม้แล้วพี่น้อง
โอ้ย ยัง เหี่ยวแตก
โอ้ยโอ้ย มันจะไหลออกไหล
โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไหม โอ้ยเมื่อยใส่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนเนาะนี่เนาะ เยเลิศ ผู้ใดเหยียบเขียดอีโมวังหนึ่งเหยียบจนท้องเหาะแตกแตก
ไปต่อบ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง ขอพ่อซ้ำนี่ซะ
เออพ่อกับพ่อมาหาเก็บผุน
ตกลงถึงตาย
แน่ข้างมืด วาดที่
ได้เต็มกระตาแล้ว
โอ้ยนั่นแหละ
เอาสองกระตาเลย
เขาเก็บผักกระเดาอยู่ทางผุดเช้าเจอมาเก็บผักไข่แยงพอแล้วค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้ว โอ้ย ไปแล้วไปเฮือนก่อนบัดนี้ มาเด้อมาเด้อไปเฮือน
ย่านมันตื่น
นี่
เร็วๆมาเร็วลูกเร็ว
ไป พอแล้วค่ะไปเฮือนแล้วค่ะจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้แหละมาคืนผักกระเด้ามวนมวนสวนเสเฮฮาเนาะค่ะเนาะลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหากินหาอยากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
ไป ไป
เจ้าที่เจ้างามเลยยุบไปล่ะ
มาเด้อพี่น้อง ขะแยง ของผมก็ได้ของหอมก็ได้